อ่ะโอเค เดี๋ยวเป๊กกี้จะขอมาแนะนำในเรื่องโปรโมชั่นให้กับลูกค้าทุกท่านได้ทราบกันนะคะ นิดนึงก็คือรถคันนี้นะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ในนามนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดานะคะ ดาวน์เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป แล้วก็อ่าพี่ผ่อน สี่สิบแปด งวดด้วย คือดอกเบี้ยถูกมากแล้วเราอ่ะดันทุกเคสจริงๆค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะ คันนี้นะคะ มีอะไรให้บ้างในในตอนนี้นะคะที่เป็นโปรโมชั่นก็คือ หนึ่ง เราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้กับลูกค้าไม่พอนะคะ ยังมีจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยไม่ว่าจะเหนือใต้ออกตกก็คือได้หมดเลย แล้วก็อีกอย่างก็คือเป็นรถมือสองที่มีรับประกันจากทางสหเคนของเรานะคะสามเดือนกันเลยทีเดียวเอาไปเลยค่ะ ทั้งเครื่องปั๊มก็คือเรารับประกันให้หมดเลยนะคะ เป็นไงคะ ดีไหมเอ่ย แล้วอีกอย่างนะคะ เรายังมีเรื่องเช็คระบบโดยรวมให้ลูกค้าพร้อมใช้งาน และอีกอย่างก็คือเราเช็คองค์เช็คแอร์อะไรอย่างเงี้ยเอาไปให้หมดเลยค่ะ แล้วราคาขนาดนี้ย่อมเยาขนาดนี้ ทุกคนอยากทราบราคานะคะ โทรมาหาเฟกกี้ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ หก หก นะคะ เข้ามา test เข้ามาลองกันก่อนนะคะ แล้วค่อยตัดสินใจก็ได้ค่ะเป๊กเชื่อว่าทางสหเคนไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้อาจจะรีวิวรถเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวครั้งหน้าจะมารีวิวอะไรก็ขอให้ทุกคนติดตามเป๊กกี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย